ในส่วนของ part ที่ 6 นะคะ การใช้งาน EndNote Web ร่วมกับ Microsoft Word ก่อนอื่นเราเปิด Microsoft Word มาเช็คดูว่ามีแถบเครื่องมือ EndNote แล้วหรือยังนะคะ เราก็เช็คดูก่อนถ้ายังไม่มีให้เรากดปิดไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะมาที่ EndNote Web ของเรากดที่เมนูดาวน์โหลด และเลือกดาวน์โหลด Windows นะคะ จากนั้นเราทำการรันโปรแกรมนะคะ คลิก next นะคะ จากนั้นเลือกนะคะ ตามตัวเลือกที่ปรากฏเลย แล้วก็กด next นะคะ กด next นะคะ ตัวโปรแกรมก็จะทำการรันไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นกดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราเช็คดูว่าตัว Microsoft Word ของเราขึ้นแถบเมนู EndNote Web แล้วหรือยังนะคะ เราคลิกที่ตัว Microsoft Word ของเรานะคะ แล้วก็จะเห็นว่าปรากฏคำว่า EndNote อยู่ที่แถบเครื่องมือด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เราจะ ให้ตัว EndNote ของเราเนี่ยนะคะทำการซิงก์กันกับตัว EndNote Web นั่นเองนะคะทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะไปหาตัวบทความที่เป็นไฟล์ Word ที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะนำอ้างอิงเอาไว้ท้ายข้อความที่เราได้ นำมาจาก อ้างจากผู้แต่งอื่นๆนะคะ เราก็เอาเคอร์เซอร์ไว้ท้ายข้อความนั้นที่เราต้องการจะอ้างนะคะ จากนั้นกดที่ EndNote นะคะ เราจะอ้างอิงท้ายข้อความนั่นเองนะคะ แล้วก็กดที่เมนู Insert Citation นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะจะมีการ ซิงกันกับตัว EndNote Web นะคะ โดยการจะกดค้นหาจากชื่อผู้แต่งปีหรือว่าชื่อเรื่องก็ได้ ก็พิมพ์ลงไปกดไฟล์นะคะ มันก็จะปรากฏว่าในปี 2023 มีตัวไหนบ้าง เรากดเลือกแล้วก็กด Insert เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนท้ายสุดของตัวหน้ากระดาษก็จะขึ้นเป็น ตัวอ้างอิง สรุปมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ท้ายข้อความก็มีอยู่ด้วย เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ ก็ขึ้นแถบสีเทาทีนี้เราจะอ้างใหม่เอาอีกครั้งนะคะ เอาเคอร์เซอร์ไปไว้ กดที่ Insert Citation นะคะ กดเลือกตัว อ้างอิงที่ต้องการนะคะ แล้วก็กด Insert นะคะ ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวท้ายสุดที่มีการสรุปมาให้เราด้วยนะคะ จัดเรียงมาให้เราเรียบร้อยโดยเรียงจาก A ถึง Z เดี๋ยวเราลองใส่อีกครั้งนะคะ เราเอาเคอร์เซอร์ไว้ท้ายข้อความ ที่เราต้องการจะอ้างกดที่ Insert Citation จากนั้นก็ ลองสืบค้นโดยเลือก title นะคะ เราสืบค้นโดยการเลือก title แล้วก็ใส่คำที่เป็นคำ keyword ที่มีอยู่ใน title ถ้าไม่ match นะคะเราเลือกจากปีก็ได้ เราเลือกจากชื่อผู้แต่งก็ได้นี่แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็กด insert นะคะ เลือกเป็นสีน้ำเงินแล้วก็กด insert นะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะเด้งลงมาที่ตัวท้าย cursor ที่เราเอาวางไว้ แล้วก็ตัวท้ายสุดของ ตัวหน้านะคะ ก็จะมีการเรียงลำดับ A ถึง Z ให้เราเรียบร้อยนะคะ ถ้าเรายังอยากจะเพิ่มเติมนะคะ เราก็คลิกที่ตัว cursor นะคะ คลิกที่ตัว cursor แล้วก็กดค้นหาอีกครั้งทำเหมือนครั้งแรกเลยนะคะ จากนั้นกด insert นะคะ มันก็จะเด้งลงมาเหมือนเดิมนะคะ ที่ cursor แล้วก็ข้างท้ายข้อความถ้าเกิดมันซ้ำกัน มันก็จะเลือกมาแค่ 1 ตัวนะคะ ถ้าเกิดรายการอ้างอิงซ้ำกัน จะเลือกมาแค่ 1 ตัวเท่านั้น จะไม่มีตัวรายการไหนซ้ำกันนะคะ ระบบจะเช็คให้เราโดยอัตโนมัติ แล้วก็จัดเรียงตามลำดับ A ถึง Z ให้เลย อันนี้มีข้อดีก็คือถ้าเกิดเรามีการอ้างอิงที่เยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เราไม่ต้องมานั่งเช็คเองก็ไม่ลายตาด้วยนะคะ ในส่วนนี้ตัว EndNote Web จะจัดการให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ เมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกนะคะ ก็จะขึ้นแถบเทาในลักษณะแบบนี้นะคะ แปลว่าการทำงานกับ EndNote Web กับตัว Microsoft Word ตรงนี้ยังมีการทำงานร่วมกันอยู่ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะตัดการเชื่อมต่อ ให้เราเลือกที่ Convert to Plain Text ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วมันจะถามเราว่ามันจะขึ้นมาอีกไฟล์หนึ่งนะ เรากดตกลงนะคะ มันก็จะกลายเป็นอีกไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์ใหม่ที่เราตัดการเชื่อมต่อจาก EndNote แล้วนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ที่เราไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ ก็จะเป็น document 2 document 1 แบบนี้ค่ะ เมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกแล้วก็จะไม่ขึ้นแถบเทา แสดงว่ามีการตัดการเชื่อมต่อจาก EndNote แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนขนาดไซส์ฟอนต์ตรงนี้สามารถทำได้เลยนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามความต้องการของเราได้เลย ให้เรามาเปลี่ยนในส่วนที่เราตัดการเชื่อมต่อแล้วนะคะ จะเลือกไซส์ขนาดฟอนต์แบบไหนก็แล้วแต่เราเลย ให้เรามาแก้ไขในส่วนตรงนี้ ในส่วนไฟล์ที่เราตัดการเชื่อมต่อแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลนะคะ เพิ่มหรือแก้ไขข้อมูลในส่วนของการอ้างอิงให้ไปแก้ไขที่ไฟล์ Original หรือไฟล์ต้นฉบับนะคะ ตอนนี้นะคะอันนี้เราเป็นไฟล์ที่เรามีการตัดการเชื่อมต่อจาก EndNote แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็กด Save เพื่อบันทึกเอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราสามารถ แก้ไขตัวฟอนต์ได้ อันนี้จะเป็นไฟล์อีกไฟล์หนึ่งที่เป็นไฟล์ Original ตรงนี้สามารถเพิ่มเติมลดหรือว่าแก้ไขในส่วนของอ้างอิงได้ตลอดก็จะเป็นไฟล์ต้นฉบับนั่นเองนะคะถ้าอยากจะเพิ่ม หรืออยากจะลดก็ให้มาแก้ไขในไฟล์นี้นะคะ ซึ่งสังเกตได้ว่าเมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกนะคะ ที่ตัวอ้างอิงนะคะ ก็จะเป็นแถบสีเทาแบบนี้ก็คือเป็นไฟล์ต้นฉบับนั่นเองนะคะ มีการจัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเซฟงานทุกครั้งนะคะสำหรับการใช้งานตัว EndNote Web ก็ ถ้าเราใช้งานบ่อยๆนะคะ ก็จะสามารถใช้ได้คล่องแคล่วนะคะ แล้วก็จะได้ใช้งานได้อย่างตรงกับความต้องการของเราเลย ซึ่งตัวคุณสมบัติก็จะใช้งานได้หลากหลายเลยนะคะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ก็หวังว่านะคะทุกคนจะนำไปใช้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืม sign out นะคะ ที่ Account ของเราทุกครั้งนะคะ เวลาเข้าจากเครื่องอื่นค่ะ